สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Love Guide Channel ที่แชร์ทุกเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์และการจีบผู้หญิง ในคลิปนี้แอดมินจะมาเล่าถึงความจริงจากปากสาวสวยที่เธอได้บอกออกมาในคลิปถามสาวสวยนะครับ
ส่วนใหญ่ไม่กล้าเข้ามาจีบผู้หญิงในชีวิตจริง เขาเลือกจะจีบผู้หญิงที่ตัวเองชอบผ่านช่องทางออนไลน์ เช่น Facebook ไอ จี Tinder อะไรเงี้ย รู้สึกยังไงที่โลกเรามันเปลี่ยนไปเป็นแบบนี้
ก็รู้สึกว่าคือโซเชียลมันก็ช่วยให้คนแบบคนที่ขี้อายหรืออะไรเงี้ยค่ะอาจจะเปิดโอกาสให้คนพวกนี้เขาแบบเหมือนเออมีโอกาสคุยมากขึ้น
ก็จากในคลิปเนี่ยจะเห็นได้ว่าผู้หญิงมองผู้ชายที่ไม่กล้าเข้าหาในชีวิตจริง แต่เลือกที่จะเข้าหาเธอผ่านทางโลกออนไลน์ เป็นผู้ชายที่ขี้อาย ไม่กล้าแสดงออก ซึ่งตรงจุดนี้เองทำให้ผู้ชายหลายๆคนเสียเปรียบผู้ชายที่เข้าหาเธอในชีวิตจริง เพราะโดยปกติแล้วผู้หญิงมักจะชอบผู้ชายที่มีความเป็นตัวของตัวเอง มีความเป็นผู้นำกล้าคิด กล้าตัดสินใจ กล้าแสดงออก การที่ผู้ชายคนหนึ่งเข้าหาผู้หญิงในชีวิตจริงเธอจะมองว่าเขามีความกล้า มีความมั่นใจในตัวเอง และเธอก็มองเห็นถึงความตั้งใจที่เขาเข้าไปทำความรู้จักเธอ เพราะฉะนั้นเธอก็มักจะให้ความสำคัญกับผู้ชายที่เข้าหาเธอในชีวิตจริง มากกว่าผู้ชายที่เข้าหาเธอผ่านโลกออนไลน์ตั้งแต่แรก ด้วยเหตุนี้เองทำให้การเริ่มต้นทำความรู้จักกับผู้หญิงที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน ผ่านทางโลกออนไลน์ตั้งแต่แรกเนี่ย พัฒนาความสัมพันธ์ไปได้ช้า เมื่อเทียบกับการเข้าหาเธอในชีวิตจริง และใช้ช่องทางออนไลน์เป็นสะพานในการเชื่อมความสัมพันธ์กับเธอ
อย่างส่วนตัวเราเราก็ชอบผู้ชายที่เป็นตัวของตัวเองมากที่สุด ก็จริงๆหน้าตามันก็สำคัญแต่ว่าสำหรับเราก็คือถ้าเกิดว่าเขาแบบ approach เราดีหน้าตาเป็นยังไงมันก็รับได้อะค่ะ
หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าหน้าตาสำคัญไหม คือถ้าให้ตอบแบบไม่โลกสวยมันก็สำคัญในระดับหนึ่ง แต่มันไม่ใช่สิ่งที่สำคัญที่สุด บุคลิกภาพ ความคิด ความเชื่อ ความมั่นใจในตัวเอง สิ่งเหล่านี้มันก็เป็นตัวที่ดึงเสน่ห์ของผู้ชายออกมา ทำให้ผู้ชายคนนี้มีเสน่ห์ดึงดูดและโดดเด่นมากกว่าผู้ชายคนอื่น ถ้าคุณสังเกตดีๆเนี่ย คุณก็จะเห็นหลายๆคนเลยที่หน้าตาไม่ดี ไม่ได้หล่อมากมาย แต่ว่ามีเสน่ห์ มีบุคลิกภาพที่ดี มีแฟนสวย ผู้ชายแบบนี้มีอยู่ในหลายๆวงการเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยูทูบเบอร์ อินฟลูเอนเซอร์ หรือว่าดาราทั้งในไทยแล้วก็ต่างประเทศ เช่น วิล สมิธ กอล์ฟฟักกิ้งฮีโร่ หรือบัวขาวปอประมุข พวกเขาเหล่านี้อาจไม่ใช่คนหล่อหรือว่าหน้าตาดีมากเท่าไหร่ แต่เขาเป็นคนที่มีบุคลิกภาพที่ดี คือเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์ เขาสามารถดึงจุดเด่นของตัวเองออกมาได้ ทำให้เขาสามารถดึงดูดผู้คนหรือเพศตรงข้ามเข้ามาหาเขาได้ แม้กระทั่งตัวแอดมินเองก็ตาม แอดมินไม่ใช่คนหล่ออะไร ไม่ใช่คนที่ล่ำกล้ามใหญ่ หรือขาวใสอย่างกับดาราเกาหลี แต่แอดมินก็พัฒนาตัวเองจนเป็นคนที่มีบุคลิกภาพที่ดี มีความมั่นใจ มีความเป็นตัวของตัวเอง ทำให้แอดมินสามารถเข้าไปทำความรู้จักกับผู้หญิงได้ โดยที่ไม่ทำให้เธอรู้สึกกลัวหรือตกใจ และเธอก็ยินดีที่จะทำความรู้จักกับแอดมิน
หน้าตานี้เราให้ความสำคัญเนี่ยเต็มสิบเราให้กี่คะแนน
อืม ก็ประมาณเจ็ดถึงแปดคือเรื่อง first impression มันก็มันก็ต้องว่าด้วยเรื่องหน้าตาอยู่แล้วอะค่ะ แต่ว่าแบบ พอเราคุยกันนิดนึง มันก็เรื่องหน้าตามันก็ไม่ได้สำคัญขนาดนั้นนะคะ
อ่ะอย่างถ้าเป็นผมอย่างเงี้ย เข้ามาเงี้ย first impression เนี่ยโอเคไหม
ไม่
หน้าตาโอเคไหมผ่านไหม
ก็ก็ได้ก็ไม่ได้
อ่าฮะ
ค่ะ
อย่างในเคสเนี้ยเธอก็ค่อนข้างให้ความสำคัญกับหน้าตาในระดับหนึ่ง ตีเป็นคะแนนก็ เจ็ดถึงแปด คะแนน ผมว่าค่อนข้างเยอะนะ แต่หลายๆคนก็อาจจะไม่รู้ว่า เจ็ดถึงแปด เนี่ยมันขนาดไหน ผมเลยถามเธอเพื่อเทียบให้คุณดูว่าถ้าเป็นผมเนี่ยเธอจะโอเคไหม ซึ่งเธอก็โอเค ผมสอบผ่าน จริงๆแล้วการเข้าหาผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยเธอไม่ได้ดูแค่หน้าตาเพียงอย่างเดียวนะครับ สิ่งที่เธอเห็นนอกจากหน้าตาและเธอนำมาพิจารณาด้วยเนี่ยมีทั้งบุคลิกภาพความมั่นใจน้ำเสียงและสิ่งที่คุณแสดงออกให้เธอเห็น ดังนั้นถ้าคุณหน้าตาไม่ดีไม่ได้หล่อก็อย่ากังวล แต่จงพัฒนาบุคลิกภาพและจุดเด่นอื่นๆของคุณขึ้นมา ให้คุณโดดเด่นเหนือกว่าผู้ชายคนอื่น จริงๆแล้วพวกคุณหลายๆคนที่กำลังดูอยู่ก็อาจจะหน้าตาดีกว่าผมด้วยซ้ำ แต่ก็อาจจะมีบางคนที่รู้สึกน้อยใจที่ตัวเองเกิดมาไม่หล่อ ไม่ได้ขาวตี๋เหมือนดาราเกาหลี แต่เชื่อเถอะครับว่ามีผู้หญิงที่ชอบคนหน้าตาอย่างคุณอยู่แน่นอน คุณอาจจะไม่ได้ดูดีหรือดูหล่อในสายตาของผู้หญิงทุกคน แต่ว่าถ้าคุณรู้จักดูแลและพัฒนาตัวเองเนี่ย คุณจะดูดีดูหล่อดูเท่ในสายตาของผู้หญิงบางคนอยู่เสมอ อย่าลืมนะครับว่าสเปคผู้หญิงแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกัน บางคนชอบผู้ชายเท่ บางคนชอบผู้ชายหล่อ บางคนชอบผู้ชายขาวตี๋ บางคนชอบผู้ชายผิวคล้ำ บางคนชอบผู้ชายหน้าเถื่อนๆหรือหน้าดุๆ บางคนชอบผู้ชายแบดๆ ผู้หญิงเธอก็มีสเปคมากมายหลากหลายไม่ต่างกับผู้ชายหรอกครับ ผู้ชายบางคนก็ชอบผู้หญิงขาว แต่บางคนก็ชอบผู้หญิงผิวแทน บางคนชอบผู้หญิงน่ารัก บางคนชอบผู้หญิงสวย บางคนชอบผู้หญิงเซ็กซี่ ผู้หญิงเขาก็มีสเปคอยู่หลากหลายเหมือนกัน หน้าที่ของคุณก็คือการตามหาผู้หญิงคนนั้นให้เจอ ผู้หญิงที่คุณชอบและเธอก็ชอบคุณ แต่ทางนี้ทางนั้นหน้าตาเนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญในตอนแรกที่คุณเข้าไปทำความรู้จักกับเธอเท่านั้น คือถ้าคุณสอบผ่านแล้ว ถ้าเธอโอเคกับคุณแล้ว เธอจะไม่ได้มาสนใจเรื่องหน้าตาอีก แต่สิ่งที่เธอจะสนใจนั่นเป็นความคิดทัศนคติ ลักษณะนิสัย และตัวตนของคุณมากกว่าว่าคุณจะสามารถเข้ากับเธอได้ไหม มีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์หรือใช้ชีวิตร่วมกันได้หรือเปล่า
ก็อยากบอกว่าถ้าคิดว่าแบบเจอคนนี้แล้วเป็นคนที่ใช่ก็แบบทำตัวให้มั่นใจ แล้วก็เป็นตัวของตัวเองแล้วก็เข้าไปเลย แล้วก็แบบอย่าปล่อยให้โอกาสนั้นหลุดมือค่ะ
หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับคุณนะครับ หากถูกใจคลิปนี้ก็ช่วยกดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วย และถ้าคุณต้องการเรียนรู้วิธีการเข้าหาผู้หญิงที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน ต้องการเรียนรู้วิธีการขอเบอร์ขอไลน์ผู้หญิงที่ตัวเองชอบ คุณสามารถเข้ามาเรียนคอร์สฟรีได้ทาง LINE แอด แอท loveguide ได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ